ไปดูเรื่องโมเดอร์นากันบ้าง โมเดอร์นาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คนก็ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นวัคซีนที่เดินทางช้ามากที่สุดในการที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ เพราะว่าจริงๆใครที่จองโมเดอร์นาไปจะทราบดีว่าเราจองกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่ายังไงเดือนตุลาคมน่าจะได้เข้าสู่ไตรมาสที่ 4 ก็น่าจะได้ หลายคนก็เสียเงินไปเองหลายพัน อย่างบางครอบครัวมี 3 4 5 คนเนี่ยนะคะ ก็เสียเงินไปหลักหมื่นก็มีเหมือนกันในการที่จะไปจองไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นวัคซีนทางเลือก ซึ่งก็ไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนกับว่าโมเดอร์นาเนี่ยจะยังไม่ได้มาเร็วๆนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะสำหรับความคืบหน้านะคะของวัคซีนตัวโมเดอร์นาค่ะ ทางซิลิคฟาร์มาจำกัดเป็นตัวแทนในการนำเข้าโมเดอร์นานะคะ ออกแถลงการถึงวัคซีนโมเดอร์นาค่ะว่าจะเข้ามาในประเทศไทยคือไตรมาสที่ 4 เขาไม่ได้ระบุเดือนชัดเจนนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือระบุเป็นไตรมาสไปเลยว่าจะเป็นไตรมาสที่ 4 จะทยอยเข้ามารวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านโดสค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะคะ กล่าวว่าการแบ่งสัดส่วนวัคซีนโมเดอร์นาให้กับผู้ที่สั่งซื้อจะใช้ในสัดส่วน40%ของทุกสถานพยาบาลที่มีการจองเข้ามา ส่วนที่จะไปให้ประชาชนที่จองกับโรงพยาบาล อันนี้ต้องเป็นเรื่องของโรงพยาบาลและที่จะไปทำข้อตกลงไปจัดสรรกันเองนะคะ นายแพทย์เฉลิมค่ะกล่าวว่าวัคซีนที่มีการสั่งซื้อและนำเข้ามานี้เนี่ย ทางบริษัทซิลิคค่ะเลื่อนส่งมอบไปแค่10กว่าวันเท่านั้น และยังอยู่ในกรอบเวลาเดิม ก็คือยังอยู่ในไตรมาสที่ 4 ไม่ได้เลยจากกรอบนี้นะคะสำหรับประชาชนที่มีคิวนัดฉีดวัคซีนเข็ม 3 ในระหว่างนี้ ถ้าหากว่าได้รับการนัดฉีดช่วงต้นเดือนตุลาคม สามารถรับได้ก่อนเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแอสตราไงคะ ก็ต้องพิจารณาดูเนาะว่าเราจะรับหรือไม่รับ แต่ท่านบอกว่ารับไปก่อนได้เลย ไม่ต้องรอโมเดอร์นา เนื่องจากว่าวัคซีนที่จองไว้เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนไปฉีดในอีก 3 เดือนข้างหน้าได้ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับอายุของโมเดอร์นานะคะ ที่มีอายุอยู่ที่ 7 เดือน อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณแล้วค่ะว่าคุณผู้ชมจะรับเลยไหม ถ้าสมมติว่าตอนนี้ได้แอสตราเป็น booster dose แล้ว หรือจะรอโมเดอร์นาเข้ามานะคะ สำหรับวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ generation ที่ 1 ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีประสิทธิภาพนะคะในการที่จะป้องกันเดลต้าได้ ในระหว่างนี้ก็อยากจะให้ประชาชนอย่าเพิ่งประมาทหรือว่าวางใจค่ะ ลดการป้องกันตัวเองลง ทั้งจากข้อมูลตัวเลขการติดเชื้อที่เหมือนว่าจะลดลง แต่ว่าความจริงเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยคือไม่ได้นับรวมจากคนที่เขาตรวจ ATK นะคะ ถ้าหากนับรวมคนป่วยที่ติดเชื้ออยู่ด้วย ก็อาจจะเป็นหลักหมื่นอยู่ดีค่ะและขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการเปิดเมือง การได้รับวัคซีนไปแล้วไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะคะ ว่าจะไม่ติดเชื้อ ยังคงต้องร่วมกันในการป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาลด้วยจึงจะปลอดภัยค่ะ พูดง่ายก็คือว่าท่านพยายามจะบอกว่าแม้จะได้วัคซีนไปแล้วแต่การ์ดอย่าเพิ่งตกนะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเปิดประเทศ หลังจากนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเชื้อสายพันธุ์อื่นๆเข้ามาอีกหรือไม่นะคะ และสำหรับวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ จะเข้าไทยวันไหนยังคงเป็นที่สนใจของประชาชนอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีกรณีของคุณสรยุทธ์ที่ออกมาโพสต์ใช่ไหมคะ เรื่องของโมเดอร์นาว่าตอนนี้ใครที่จองโมเดอร์นาไปแล้วอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะทิ้งการจองไปเลยไหม เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาชัวร์ๆเนี่ยเดือนไหนกันแน่ แล้วบางคนตอนนี้เขาก็ได้อย่างที่บอกไปว่าได้รับการติดต่อมาแล้วว่าจะได้ booster dose เข็มที่ 3 เป็นแอสตราจะฉีดหรือไม่ฉีดอย่างไรนะคะ อันนี้ค่ะก็เป็นข้อความนะคะที่ คุณสรยุทธ์พูด แล้วก็มันมีคำหนึ่งที่ โดนใจคนก็คือเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าเงินก็จ่ายเองแท้ๆ แต่ความแน่นอนกลับน้อยที่สุดนะคะสำหรับโมเดอร์นาค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราลองย้อนกลับไปดูนะคะสำหรับแผนการนำเข้าโมเดอร์นาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยองค์การเภสัชกรรมค่ะ เคยประกาศเมื่อวันที่ 15 กันยายนนะคะ บอกว่าซิลิคฟาร์มาเนี่ยแจ้งความคืบหน้าค่ะ ว่าวัคซีนโมเดอร์นาราวๆ 1,900,000 กว่าโดสเนี่ยจะสามารถส่งถึงไทยได้กลางเดือนตุลาคม และจะทยอยส่งสัปดาห์ละ 300,000 กว่าโดสต่อเนื่องทุกสัปดาห์ จนครบไตรมาสที่ 4 ก็คือทั้ง 3 เดือนตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะมาทยอยทีละ 300,000 นะคะ แต่ว่าพอถัดมาเป็นวันที่ 27 กันยาค่ะ นายแพทย์ทวีสินเนี่ยออกมาบอกนะคะว่ามีการปรับแผนการนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ ก็จะไปอยู่ในช่วง เดือนสุดท้ายของปีนะคะจำนวน 2 ล้านโดส อันนี้ก็ไม่ตรงกับที่ทางเภสัชกรรมเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ว่าล่าสุดเลย ล่าสุดจริงๆนะคะ ก็คือวันที่ 1 ตุลาคม ซิลิคฟาร์มาเนี่ยเป็นบริษัทผู้นำเข้า เขาก็บอกว่าจะส่งวัคซีนโมเดอร์นา 1.9 ล้านโดสให้กับประเทศไทย คาดว่าจะส่งมอบได้ในเดือนแรก คือเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็เลยตรงนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่พูดไม่ตรงกัน แล้วก็สุดท้ายน่าจะ อ้างอิงจากข้อมูลล่าสุดละกันนะคะ จากทางซิลิคฟาร์มา คาดว่าโมเดอร์นาเนี่ยจะเข้ามาล็อตแรกในไทย 1.9 ล้านโดสเนี่ยก็คือพฤศจิกายนนี้แน่ๆละค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราต้องรออัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่า เพราะว่าทุกอย่างก็ดูเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอแขกรับเชิญของเราเข้ามานะคะ เดี๋ยวระหว่างรอคุณธนิวรรณค่ะ นายกสมาคมภัตตาคารไทยนะคะ พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งละกันค่ะ ก็คือเรื่องของ BioNTech นะคะ ซึ่งผู้บริหารเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า โลกเนี่ยต้องการวัคซีนสูตรใหม่ในการที่จะรับมือเชื้อกลายพันธุ์ในปีหน้า อันนี้สะท้อนว่าอะไร สะท้อนว่าปีหน้าเราอาจจะยังไม่จบกับโควิดหรือเปล่านะคะ ทางด้านของ BioNTech ก็เลยอาจจะออกมาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราต้องวางแผนในการปรับสูตรนะคะ เพื่อที่จะรับเชื้อที่อาจจะกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเปิดเผยโดยเว็บไซต์ของ Financial Times นะคะ รายงานผลสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของอูเกอร์ ซาฮินค่ะ CEO ของ BioNTech นะคะ บริษัทสัญชาติเยอรมันผู้พัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด-19 ร่วมกับทาง Pfizer ค่ะ ที่ออกมาคาดการณ์นะคะว่าอาจจะต้องมีการพัฒนาวัคซีนสูตรใหม่เพื่อนำมาใช้ในช่วงกลางปีหน้า เพื่อป้องกันมนุษย์จากไวรัสกลายพันธุ์ค่ะนายซาฮินเนี่ยบอกว่าวัคซีนสูตรใหม่ยังไม่ได้มีความจำเป็น ถึงแม้ว่าสายพันธุ์ในปัจจุบันจะแพร่ได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้ต่างจากตัวเดิมมาก จนทำให้วัคซีนไม่สามารถคงประสิทธิภาพได้ แต่ว่าภายในกลางปีหน้าสถานการณ์เนี่ยอาจจะต่างออกไปค่ะ คือปีนี้อาจจะยังไม่จำเป็นต้องปรับสูตร แต่ปีหน้าเนี่ยมันจะต่างออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าไวรัสจะยังอยู่ และมันจะปรับตัวไปมากกว่านี้ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะคาดเดาว่าไวรัสรุ่นต่อไปจะสามารถรับมือได้ง่ายขึ้น นี่คือวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และการวิวัฒนาการนั้นก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ แม้ว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะสามารถช่วยรับมือการกลายพันธุ์หลักๆได้ แต่ว่าในที่สุดแล้วไวรัสกลายพันธุ์ค่ะจะสามารถหลบเลี่ยงการตอบสนองของภูมิคุ้มกันที่เกิดจากวัคซีนได้ ซึ่ง CEO ของ BioNTech นะคะ ก็เชื่อว่าภายในปีหน้าเนี่ยการกระจายวัคซีนจะแบ่งออกเป็น 2 ทางหลักๆ ก็คือการฉีดกระตุ้นให้กับคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว คือเป็น booster dose เหมือนกันค่ะ กับการพยายามฉีดให้กับคนที่ยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ค่ะ แม้ว่าหลายประเทศในกลุ่มกำลังพัฒนาและองค์กรช่วยเหลือต่างๆจะออกมากดดันให้มีการแบ่งปันสิทธิบัตรเพื่อให้สามารถผลิตวัคซีนได้เยอะขึ้น แต่ว่านายซาฮินเนี่ยแสดงความไม่เห็นด้วยนะคะกับแนวคิดดังกล่าวค่ะ และเชื่อว่าจะยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงในการควบคุมคุณภาพมากกว่าในขณะที่อัลเบิร์ต เบอร์ลาค่ะ CEO ของ Pfizer นะคะ เคยออกมาปฏิเสธแนวคิดดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ โดยให้เหตุผลว่าการแบ่งปันสิทธิบัตรใช้ในวงกว้างเนี่ยจะส่งผลทำให้บริษัทใหญ่ไม่กล้าลงทุนในนวัตกรรมเช่นนี้อีกในอนาคตนะคะ ก็สรุปก็คือว่า จะไม่มีการขยายสิทธิบัตรแต่อย่างใดไม่ได้มีการแบ่งปันสิทธิบัตรเพราะว่าก็เขาอ้างว่ากังวลเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็ทำให้บริษัทใหญ่นะคะไม่มาลงทุนค่ะแต่วันนี้ได้ยินข่าวแว่วๆมานะคะว่ามีความคืบหน้าเรื่องของยารักษาโควิดซึ่งอาจจะรักษาอาการโควิดได้นั่นหมายความว่าถ้ามียานี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยวัคซีนอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าหลังจากนี้เพราะว่าเราก็สามารถที่จะกินยารักษาอาการได้นะคะเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องเลยค่ะตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ออกมาเรื่อยๆค่ะเพื่อที่จะมาสู้กับโควิด -19 นี้นะคะ